สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีธนูนะครับ ประจำเดือนกันยาที่จะมาถึงนะครับ มาดูกันว่าการเงินการงานนะครับ ความรักตลอดไปถึงสุขภาพชาวราศีธนูเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงเดือนกันยาที่จะมาถึงนี้นะครับ มาดูใบแรกกันเลยครับสำหรับการ เงินนะครับของชาวราศีธนู การเงินของชาวราศีธนูได้หนึ่งไม้เท้านะครับ หนึ่งไม้เท้าเลขหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นนะครับ ไม้เท้าเป็นตัวแทนของหน้าที่การงานนะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้ว่า ช่วงเงินเนี่ย ของชาวราศีธนูจะมี หรือจะไม่มีเนี่ยมันอยู่กับการทำงานของเราอันดับแรกเลยนะครับ เงินที่ได้มาเนี่ยมันมาจากการทำทำงานน้ำพักน้ำแรงเรา แต่ว่า ถ้าเลขหนึ่งเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันก็เหมือนกับ ไพ่ที่มีกำลังนะครับ ถ้าออกมาอย่างนี้ก็บอกได้ว่าการเงินที่เคยมีปัญหาในช่วงเดือนก่อนนะครับ ช่วงเดือนกันยายนนี้ก็มีโอกาสปรับตัวดีขึ้นได้นะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับ การเงิน มองแล้วช่วงนี้ก็ ไม่หนักนะครับไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรมากมาย ก็ยังมีจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือเป็นปกตินะครับ คนที่เคยมีปัญหาก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ต้อง มีการวางแผนใช้ใช้จ่ายบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่า เห็นไพ่ดีแล้วก็ไม่ทำเพราะว่าท่านยังมีดวง ทางปีเกิดนะครับ ดวงวันเกิดอะไรของท่านอีก ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันจะตรง ไพ่ที่เป็นเงินเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่านะครับ แรงสนับสนุนไปในทางเดียวกันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของราศีนี้ค่อนข้าง ดีให้ผลในทางบวกนะครับ การเงินค่อนข้างใช้ได้ ดูแล้วก็ไม่ไม่ลำบากครับช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับมาดูเรื่องการงานของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ การงานนะครับ การงานได้เก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าก็ยังดูราบรื่นดีนะครับเก้าไม้เท้าก็ ไม่ได้โดดเด่นอะไรในช่วงนี้นะครับ โอกาสก้าวหน้าก็ยังไม่เด่นชัด ถึงจะเป็นเลขเก้าเลขเก้าหมายถึงการก้าวหน้าจริงแต่เก้าไม้เท้ามันเหมือนมันหมายถึงการหลบอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ ถ้ามองถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของชาวราศีธนูเกี่ยวกับการงานน่าจะดีขึ้นในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะมองถึงเรื่องก้าวหน้าผมเชื่อว่าช่วงเดือนกันยายนนี้ยังไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมานะครับ การงานยังดำเนินไปอย่างปกตินะครับ ปัญหาที่เคยมีดีขึ้นได้ แต่ยังไม่ก้าวหน้ามากนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ชาวราศีธนูความรัก โอ้โห อะไรมันจะตรงขนาดนี้นะครับ ชาวราศีธนูนะครับ ได้ The Lover The Lover หมายถึงมิตรภาพความรักความผูกพันที่ดี ถ้ามองกันถึงคนที่ยังไม่มีคู่นะ อันนี้ให้ผลดีมากๆเลยนะครับ ก็คือช่วงกันยาเนี่ยมีโอกาสแล้วล่ะ คนที่มีคู่คบหาสมาคมมีโอกาสมีเกณฑ์แต่งงานในช่วงใกล้ๆนี้แหละครับ ไม่นานเกินรอ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วครับผมช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งที่ค่อนข้างมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ The Lover มันหมายถึงความสุขความสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักฉะนั้นออกมามันตรงตัวอยู่แล้วนะครับ การปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับ ช่วงนี้ปรับตัวเคลียร์ปัญหาได้หมดทุกอย่าง เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ ชาวราศีธนูนะครับ อยู่อย่างมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่ดีมากๆเกี่ยวกับความรักมันตรงมากเลยครับ อ่ะมาดูสุขภาพกันบ้างครับ ชาวราศีธนู เอาใบไหนดีเนาะ โอ้โหสุขภาพก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับช่วงเดือนกันยานะครับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ นะครับพยายามทำบุญทำสมาธิ ทำสังฆทานเอาไว้ให้ดีนะครับแปดดาบนะครับการถูกผูกมัดผูกพันธนาการปัญหาหลายๆด้านเข้ามา เป็นทีเนี่ยไม่ได้เป็นให้อย่างเดียวเป็นหลายๆอย่างเข้ามานั้นคนที่ มีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวแล้วยิ่งต้องระมัดระวังนะครับคนที่ไม่มีก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันถ้าไพ่ใบนี้ออกมาต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆหน่อยการเดินทางอะไรก็แล้วแต่ต้อง ระมัดระวังให้รอบคอบนะครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่ดูแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆนะครับช่วงเดือนกันยายนนี้ที่มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่ง อย่าไปกังวลกับมันมากเราก็กลับไปดูเพื่อดวงของละปีเกิดวันเกิดซึ่งผมลงให้หมดแล้วนะครับท่านก็ลองดูว่าท่านเกิดวันอะไรศุกร์อาทิตย์ถึงเสาร์นะครับเดือนอะไรนะครับก็ลงให้หมดแล้วท่านก็ลองกลับไป ไปเฉลี่ยดูว่ากำลังเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าคนที่ได้ไพ่พระนะครับที่สุขภาพในสุขภาพเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น ดวงปีดวงอะไรก็แล้วแต่มันจะลบล้างไปหมดเลยที่ไม่ดีนะครับไพ่ไฮโลแฟนนะครับ ส่วนถ้ามองในเรื่องของราศีท่านต้องระมัดระวังตัวนะครับในในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีกับสุขภาพสักเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับคลิปของชาวราศีธนูผมก็ต้องขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ